วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงเรียนพิมายวิทยาตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา พระราชทานสิ่งของจำนวน ห้าร้อย ชุด ประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคที่มีความจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิต เช่น ข้าวสารอาหารแห้ง ผ้าเช็ดตัว สบู่ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน หน้ากากอนามัย ยาและเวชภัณฑ์แก่นายอำเภอพิมายและผู้แทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยจำนวน สิบ คน เพื่อเชิญไปมอบให้ผู้ประสบอุทกภัยอำเภอพิมาย ได้นำไปใช้บรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และเป็นขวัญกำลังใจต่อไป จังหวัดนครราชสีมาได้รับผลกระทบจากอิทธิพลพายุโนรู ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ทั้ง สามสิบสอง อำเภอ มีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยสะสมทั้งจังหวัด เก้าสิบสามจุดสี่เก้า มิลลิเมตรจนถึงปัจจุบันมีพื้นที่ประสบอุทกภัยใน ยี่สิบ อำเภอ บ้านเรือนถูกน้ำท่วมขัง หกพันสองร้อยยี่สิบ หลัง วัด สามสิบเจ็ด แห่ง โรงเรียน สามสิบแปด แห่ง สถานที่ราชการ เก้า แห่ง ถนน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ สาย พื้นที่การเกษตรเสียหาย หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ด ไร่ ซึ่งราษฎรที่ได้รับพระราชทานสิ่งของในครั้งนี้ ต่างรู้สึกปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เสด็จไปยังสะพานท่าสงกรานต์ตำบลในเมืองอำเภอพิมาย ทรงติดตามสถานการณ์อุทกภัยในอำเภอพิมาย และทอดพระเนตรสถานการณ์น้ำในแม่น้ำมูล เนื่องจากสภาพทางภูมิศาสตร์อำเภอพิมายเป็นพื้นที่รับมวลน้ำจากลำน้ำสายสำคัญจำนวน ห้า สายที่ไหลมารวมกัน ได้แก่ ลำพระเพิง ลำตะคอง ลำเชียงไกร ลำจักรราช และลำน้ำมูล ประกอบกับปริมาณฝนที่ตกหนักสะสมในพื้นที่ เป็นสาเหตุให้การระบายน้ำออกจากลำน้ำมูลล่าช้า เอ่อล้นตลิ่งและท่วมขังเป็นพื้นที่วงกว้าง ตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีประชาชนได้รับผลกระทบรวม สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หมู่บ้าน บ้านเรือนราษฎรถูกน้ำท่วมขัง สองพันห้าร้อย ครัวเรือน วัด เจ็ด แห่ง โรงเรียน เก้า แห่ง สถานที่ราชการ สี่ แห่ง ถนน ยี่สิบ สาย พื้นที่การเกษตรเสียหาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบเจ็ด ไร่ โดยทางจังหวัดนครราชสีมาได้บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎร เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วมในพื้นที่ชุมชน และพื้นที่เศรษฐกิจในเขตเทศบาลตำบลพิมาย และองค์การบริหารส่วนตำบลในเมือง ซึ่งมีสถานที่สำคัญเช่น อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย โรงพยาบาลพิมาย และโรงเรียนพิมายวิทยา เพื่อให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบสามารถกลับมาดำรงชีวิตได้ตามปกติ ก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ได้โดยเร็ว